เกรกอรี่เคยออกแบบเป้ทางยุทธวิธี ให้กับหน่วยรบพิเศษของสหรัฐอเมริกาครับ ในโครงการที่ชื่อว่า Spear นะครับ Spear Series ของ Gregory เนี่ยเป็นเป้ที่ออกแบบขึ้นมาด้วยความรู้ในด้านวัสดุ แล้วก็การออกแบบเป้ทางทหารของ Gregory แต่ออกแบบมาให้เป็นเป้ยุทธวิธีเป้ tactical ที่สามารถใช้งานประจำวันได้ทุกวันนะครับ อย่างใบนี้นะครับ เป็นเป้ Spear Series ที่ชื่อว่า Recon แปลเป็นภาษาไทยก็คือลาดตระเวนนะครับ Recon ก็คือลาดตระเวน ซึ่งความหมายของมันก็คือ การเป็นเป้ใช้งานประจำวัน หรือเดินทางระยะ ไม่ไกลนัก สั้นๆนะครับ เหมือนกับการตระเวนหาข่าว มันเป็นเป้ขนาด 29 ลิตรนะครับ ที่เหมาะที่จะใช้ทั้งงานในเมือง หรือออกไปท่องเที่ยว 1 หรือ 2 คืนนะครับ ลองมาดูกันครับว่าเจ้า Spear Series Recon มีอะไรน่าสนใจบ้าง สิ่งที่ถ่ายทอดมา กับ Spear Series นะครับ ก็คือเรื่องของวัสดุแล้วก็การออกแบบ วัสดุเนี่ยเป็นผ้า ที่ออกแบบมาให้ใช้งานทนทานเหมือนกับเป้ที่ใช้ในทางทหารนะครับ ด้านในมีการเคลือบกันน้ำนะครับ ซิปก็เป็นซิป ที่กันละอองน้ำได้ สายรัดต่างๆนะครับ ทำมาอย่างแข็งแรงทนทานเหมือนกับเป้ที่ใช้ในการทหาร ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ จากด้านนอก แถบที่เห็นนี่คือแถบ MOLLE ที่จะสามารถจะต่อเพิ่มอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นรูปแบบของทางทหาร ไม่ว่าจะเป็นซองไฟฉาย ซองมีด ซองปืนต่างๆ พ่วงเข้าไปด้านนอกได้ นี่คือซอง MOLLE นะครับ อย่างที่กล่าวครับ ว่า Spear Recon เป็นเป้ Tactical ที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้ทุกวัน ในชีวิตคนเมืองอย่างเรา มันถึงออกแบบให้มี ช่องการจัดของที่เหมาะสมกับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการใช้ในเมืองหรือเดินทางท่องเที่ยว ช่องต่างๆจะแบ่งเป็น 3 ส่วนครับ ช่องหน้าสุด ช่องกลาง แล้วก็ช่องหลัง ลองมาดูกันครับว่าแต่ละช่องเป็นยังไง ช่องด้านหน้าของเป้ Recon นะครับ เป็นช่อง เก็บของที่เราจะต้องหยิบใช้ระหว่างวันให้หยิบสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แว่นกันแดดนะครับ โทรศัพท์มือถือที่มีช่องใส่และมีสายรัดไว้ ไฟฉาย ปากกา แล้วก็แน่นอน multi-tool สักอัน นอกจากนี้นะครับก็มีพื้นที่กว้างขวางอีกข้างล่างนะครับ ที่สามารถจะใส่ของอื่นๆได้ เช่น ไฟฉายคาดหัวอีกสักอันนึง ถ้าเกิดเราเดินทาง เสื้อฝนนะครับ เพราะว่าออกไปลาดตระเวนเราไม่รู้ครับต้องเจออะไรกันบ้าง ในช่องกลางนี้นะครับ ก็มีช่องใส่ของที่เปิดได้กว้างนะครับ ผมก็อาจจะใส่ชุดหม้อที่มีเตา มีแก๊สอยู่ในนี้พร้อมจะไปต้มกาแฟที่ไหนก็ได้ อาจจะเป็นหลังออฟฟิศหรือบนยอดเขาที่ไหนที่เราจะไป มีเปลเล็กๆสักอันนึงนะครับ มีช่องใส่เอกสาร ซึ่งเราอาจจะเอาไปทำงานครับ หรือว่าอาจจะเป็นหนังสืออ่านเล่นที่นอนอ่านในรถไฟ อ่านที่สนามบิน ติดตัวไป มีช่องซิปนะครับสำหรับของที่ต้องหยิบใช้ทุกวันนี้ก็คงไม่พ้นนะครับ charger power bank ต่างๆ ที่เราจะเก็บไว้ในนี้นะครับ สังเกตดูช่องนี้ก็เป็น วัสดุกันน้ำเช่นเดียวกัน ช่องหลังสุดนะครับ สังเกตดูเลยว่ามี ตัวปิดนะครับ กันน้ำข้างในก็เป็นซิปใหญ่ อันนี้ก็คือใส่อุปกรณ์หลักของเรานะครับ ในนี้ แน่นอนคนยุคนี้เราก็จะต้องมี เครื่องโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับ เจ้า Spear Recon เนี่ยก็ตรงนี้บุ กันกระแทก ค่อนข้างแข็งแรงนะครับทำให้เราใส่โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ได้อย่างมั่นใจ ช่องนี้นะครับ ถ้า เราใช้งานในออฟฟิศ ก็สามารถจะใส่เสื้อผ้าเป็นชุดไปเปลี่ยนไปออกกำลัง หลังจากเลิกงาน หรือว่าถ้าเราเดินทางอย่างนี้ก็ผมก็ใส่ชุดที่จะใช้เดินทางสักคืนหนึ่ง ผ้าเช็ดตัวต่างๆ เหลือเฟือครับ ที่จะใส่ของเพราะว่าเจ้า Spear Recon นี่มีความจุถึง 29 ลิตร ถ้าเราจะใช้เป้ Recon ตัวนี้ออกไปลาดตระเวนเดินเที่ยวป่าสักวันหนึ่งนะครับ เราสามารถจะใช้ช่องตรงนี้ที่เป็นเราใส่โน้ตบุ๊กเนี่ยเราโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ออก แล้วตรงนี้ก็สามารถจะใส่ถุงน้ำนะครับ มีที่เกี่ยวถุงน้ำเสร็จแล้วก็ร้อย เอาสายถุงน้ำออกมาที่นี่ คล้องไปกับ สายสะพายเป้แล้วก็มีถุงน้ำใช้ครับ ด้านข้างก็ยังมีช่อง MOLLE อีกที่เราจะ attach ของอะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็นกระเป๋าใส่ขวดน้ำกระเป๋า พ่วงข้างของทหารนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็มีสายรัดที่เรียกว่า compression strap แข็งแรงมาก นะครับสำหรับจะรัดกระเป๋าให้แน่นนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ของไม่เต็มนะครับ มีข้างละ2เส้น ใส่ของไม่เต็มรัดให้แน่น เพื่อให้กระเป๋าเนี่ย ไม่แกว่งย้วยไปนะครับ ด้านบนของเป้นะครับ มีหูหิ้วแข็งแรงมาก ถ้าเกิดเราจะต้องการหิ้วเป้ เช่นว่าเราเข้าในรถไฟฟ้าต้องหิ้วในมุมต่ำเพื่อหลบคน ตรงนี้แข็งแรงครับ Recon เป็น เป้ของ Gregory ครับ ซึ่งก็หมายความว่า เป็นเป้ที่ออกแบบมาเพื่อใช้ สะพายได้สบายมาก จริงจัง นะครับ สังเกตดูได้เลยว่าสายสะพาย ไหล่เนี่ยทำมาอย่างแข็งแรงบุ โฟม EVA Lifespan ที่นิ่ม แล้วก็ใช้งานได้ทนทานไม่ยุบตัวแม้ก็จะใช้เป็น 10 ปีนะครับ ทุกอย่างแข็งแรงมากลองมาสะพายกันดูครับ สายสะพายของเป้ Recon ออกแบบมาให้ใช้งานได้ดีมากครับ จริงจังเหมือนกับเป้ Gregory ทุกรุ่น ตรงนี้นะครับเราสามารถจะปรับความกระชับของสายสะพายได้ โดยที่ไม่ต้องปลดเป้ออกจากหลังครับ เราสามารถจะดึงให้แน่น ยกตรงนี้ขึ้นให้หลวมนะครับ สะดวกมาก มีสายรัดเอวนะครับ ที่จะทำให้เป้เนี่ยอยู่กับตัว แล้วก็ถ่ายเทน้ำหนักลงไปที่สะโพก มีสายรัดหน้าอกนะครับ ที่จะดึงให้สายสะพายเนี่ยไม่ถ่างออก ตรงนี้เป็นผ้ายืดนะครับทำให้ตัวได้ที่เราจะเคลื่อนไหว ตรงนี้ก็ไม่รัดจนเกินไป มี load lifter ด้วยนะครับ ก็คือสามารถจะดึงให้เป้เข้ามาชิดตัว ให้ถ่ายน้ำหนักมาที่หัวไหล่มากขึ้น แล้วก็ไม่แกว่ง แล้วก็สามารถจะปรับให้หย่อนก็ได้ Gregory Spear Recon ครับ เป้ลาดตระเวน เป้ Tactical ที่สามารถจะมาใช้ได้ทุกวัน ไม่ว่าเราจะใช้ในเมืองออกไปท่องเที่ยว 2 วัน 1 คืน ทุกอย่างพร้อมที่จะมาแพ็คไว้ในเป้ขนาด 29 ลิตรใบนี้ Gregory เอาความรู้ในด้านการออกแบบวัสดุของการออกแบบเป้ทางทหารมาผสมผสานกับความชำนาญในการออกแบบเป้สำหรับประชาชน มารวมกันเป็น Spear Series ใบนี้ที่น่าใช้มากครับ